สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Yaa Oagui Styles มาทักทายกับทุกคนอีกแล้วนะ วันนี้ยาจะมานำเสนอต้นไม้ที่ยาเพิ่งซื้อมาใหม่ในวันนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นสับปะรดสีหัวไม้ขีดไฟเนาะ ก็เป็นหนึ่งในตระกูลของแอสเมียกาโมเซพารานะ มีถิ่นกำเนิดจากประเทศบราซิลนั่นเองนะ ใบเขาก็จะเรียวยาวแบบนี้เลย แล้วก็ดอกเป็นลักษณะหัวไม้ขีดนะคะ จึงได้ฉายาว่าหัวไม้ขีดไฟนั่นเอง ลักษณะก้านของไม้ขีดเนี่ยนะ ก็จะเล็กๆ หัวมันมนแบบนี้เลยนะคะ มีดอกสีชมพูอมม่วง แล้วก็สีฟ้าอมม่วง อย่างในภาพเลยนะทุกคน นี่นะ ดอกของเขานะคะ ก็จะอยู่ได้ประมาณสามอาทิตย์ พอดอกสีม่วงหมดไปเนี่ย ก็จะเหลือแต่ก้านดอก เขาบอกว่าก้านดอกมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันละกันนะว่ามันจะเปลี่ยนหรือเปล่า เพราะว่าของยาเนี่ยมันก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะทุกคน ส่วนวิธีการปลูกนะคะ ก็ดูแลไม่ยากเลยนะ เขาก็บอกว่าให้เอากาบมะพร้าวเนี่ยมาปก ปก มาปกคลุมดินไว้นะ แล้วก็ชอบแสงรำไร หรือไม่ชอบแดดจัดมากนะ แต่ว่าชอบในที่ที่มันมีลมระบายอากาศดีนะคะ แล้วก็รดน้ำประมาณ สองถึงสาม วันหนึ่งครั้ง ถ้ารดน้ำมากเกินไปเนี่ย รากก็จะเน่าง่ายด้วยนะ ศัตรูพืชนะคะของเจ้าต้นสับปะรดสีหัวไม้ขีดไฟนี้ก็คือตั๊กแตนนะทุกคน ถ้าเกิดใครอยากลองซื้อไปปลูกก็ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าตรงไหนที่มันมีตั๊กแตนก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะ เพราะว่าตั๊กแตนเนี่ยเขาชอบมากัดกินใบให้แหว่งแล้วก็ดอก ก็คือแบบกินเกลี้ยงอะนะคะ ลุงเขาว่างั้นเนาะ ก็ส่วนเจ้าหัวไม้ขีดไฟนี้ก็จะจัดอยู่ในหมวดหมู่ของพันไม้ดูดสารพิษด้วยนะ ถึงมันจะดูดไม่มากก็ตาม แต่ว่าคุณสมบัติเด่นก็คือแบบคายออกซิเจนออกมาในเวลากลางคืน แล้วก็ดูดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปในเวลากลางวันนะ จึงเหมาะที่จะปลูกไว้ในห้องนอน โต๊ะทำงาน หรือว่าในบ้านของเรานะคะ ยาก็คิดว่านะ ถ้าเกิดยาปลูกแล้วมันรอดนะ ยาก็จะสั่งมาจากในแอปนะคะ เพราะว่าในแอปเนี่ยราคามันถูกกว่านี้นะ แต่ว่าถึงจะต้นเล็กกว่านี้ แต่ว่ามันก็ได้หลายต้นแหละ แต่อันเนี้ยก็สวยงามดีนะคะ ลุงเขาก็ดูแลมาอย่างดีเลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะทุกคน เออ อย่าลืมบอกเรื่องการใส่ปุ๋ยนะ เขาบอกให้ใส่เดือนหนึ่งเนี่ย สองครั้งนะคะ เพื่อจะเร่งให้ลำต้นแข็งแรงแล้วก็ออกดอกเร็วและเยอะนะคะทุกคน
ดอกเขาบานแค่นี้นะคะทุกคน แล้วพอเขาบานนะคะ ตอนเย็นๆ อุ๊ยโฟกัสหน่อย เอาสะเทือนอีก ตอนเย็นๆนะคะ ดอกเขาก็จะเหี่ยวๆเฉาๆแบบนี้นะคะทุกคน แบบนี้เลยค่ะทุกคน บานก็คือบานแบบ เล็กมากๆเลยนะคะเนี่ย นี่คือบานแล้วนะ มันไม่บานไปกว่านี้แล้วนะคะ ยาสังเกตมาสองวันแล้วนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เฉามันจะเป็นแบบนี้นะคะ ดำๆหัวดำๆหน่อย แล้วเวลาบานก็จะบานแบบนี้ค่ะ คือไม่ไม่บานแฉ่งออกไปเหมือนกับดอกไม้บางชนิดเนาะ นี่เลยนะคะ ถ้าใครสนใจเจ้าต้น สับปะรดสีไม้ขีดไฟนี้นะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ ราคาไม่แพงเนาะที่ยาซื้อมาเขาเข็นมาขายเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท โอเค คลิปนี้ยาบายบายลาเพื่อนๆก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ring the bell เป็นกำลังใจให้ยาด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวยมากเลยนะทุกคน ของจริงเนี่ย มันก็สีสวยเข้มกว่าในจอนิดนึงนะ
ช่วงนี้นะคะ ยาก็ไม่ค่อยได้ลงคลิป YouTube เลยนะ เว้นไปหลายวันมากๆ ยาก็กำลังวุ่นวายและยุ่งกับเรื่องการเรียนต่อของลูก การเปลี่ยนโรงเรียนอะไรพวกนี้นะ ซึ่งมันก็ ค่อนข้างจะจุกจิกนิดนึงนะ แล้วก็ถ้าเกิดยามีเวลายาจะแวะมาทำคลิปเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ทิ้งช่วงไปบ้าง ก็อย่าเพื่อนๆอย่าลืมกันนะ ยัง สนใจในการทำ YouTube อยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะทักทายทุกคนด้วย บ๊ายบายก่อนนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ